ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ ตอนนี้ก็มาร่วมยินดีนะคะ กับน้องพลอยพี่เพชรน้องเพชรพี่พลอยนะคะ วันนี้เราก็จะไปร่วมยินดีกันแล้วนะคะ ก็จะทำพิธีกันแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้พิธีขึ้นบ้านใหม่ น้องเพชรพี่พลอยก็เริ่มแล้วนะคะ ก็ญาติผู้ใหญ่ก็มาร่วมยินดีนะคะ โอ้มีแต่คนสวยๆหล่อๆเลย ดูน้องมงคลนะคะ คุณยายบัวลอยสวยนะคะ น้องพร้อมทรัพย์น้องโกกินะคะ แม่ทองกวาวน้องมงคลนะคะ แล้วก็พี่เพชรนะคะ
นะ เอาเชิญเตรียมคู่แบบ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็กำลังจะทำพิธีแห่นะคะ
จะไปไล่ก็ตีงานเนาะ รอไปสมควร
ก็มาร่วมยินดี
แต่เชิญชันชายผู้หนักไปใน
แห่อันนี้ไงแห่รอบ
นี้กับไงถือว่า
เข้ามา
ไง11ค่ำสมควรเนาะเขาเตรียมยองเอ๋เนาะ เอา เอาให้จูแน่
พิธีบ้านๆของเรานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ก็ไปจูอาศัยตรงนี้เฮ้ยจูเองพญาช้างสารในจูพักพึ่งพักที่อาศัย ลุกไปนะนางวันพักตี
โอ้ยแต่วันพักเธอที่พวกมือเนี่ยเจี๊ยบ
โอ้นักจะเจ๊กมาให้โหยที่สุด
แห่รอบโรงช้างอยู่นะคะ ตอนนี้ทำพิธีชาวบ้านเรานะคะ ทำพิธีกันแบบบ้านๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแห่นะคะ แห่รอบโรงช้างนะคะ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็มาร่วมยินดีนะคะ กับ น้องเพชรพี่พลอยนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ เจ้างานของเรานะคะ ยินดีด้วยนะคะ น้องเพชรนะคะ น้องเพชรกับพี่พลอยนะคะ
มาพระกะจีเอ้ยเนาะ
ทีนี้ก็จะเป็น
เอาเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่ทองกวาวนะคะ ทองกวาวน้องมงคลนะคะ
ก่อนเจ้าเกิดการเกิดงานเกิดสิริมงคล
น้องมงคลนะคะ
อ๋อเฮ้ยจู่อ๋อ
น้องพร้อมทรัพย์ค่ะ
จีเฮ้ยมาให้จู่เมืองใหม่คำพ่องจู่บอลก็เอิด มาเจ้า จู่การพัก
คุณยายบัวลอยนะคะ
ที่อาศัยของนุอุแน่ แอบภาษากล้วยให้จู่แบบโบราณเนาะ
ยายบัวลอย
เอาจู่ให้จู่ เอาจูจูหัดเจียงอาเซน้องกับจะลายจูช่างกันเนาะ
น่าไปแซงยาย
จูอาศัยบนพื้นดินแผ่นที่ของสุไห่นี่เฮ้ย
ดอกแก้วนะคะน้องขวัญ
แผ่นดินเงินแผ่นดินทอง เอาระวังอาเจียงแน่นี่เรื่องน้อยเรื่องกล้วยนะหุ่น เสียมองอาเจียง
นู่น
เอา จู
รอบที่สองแล้วนะคะตอนนี้
เอาจูเลยเอ้ยความราบรื่นอุดมสมบูรณ์ กับกระบวนช้างเนาะแห่ซอดุงแน่ๆเนาะ บะบรรยายจีด้านวะเนาะ เอาจูเลยเอาเกิดก้อนเจ้าจูกระตุ้มห่มห่อก็ออกกระนุแม่เส้นใต้จู อ๋อสาธุจูลมเนาะแม่แบกสี่แบกนอนเนาะก็จูวานเนาะเปิดจีเด้อ เอาดินว่าเนาะมาให้ไปดิน เอาเฮ้ย มา
มื่นเถอะ กี่สุดแล้ว
เออ
กระเต่าอ่ะ
เต็ม
เกินมวย
ไป
เราต้องหายละ
อ้าวแต่พอเอ้ยว่าสิมาพักมาใส่อยู่มองนี่แหละมองเงินมองทองมองอยู่เย็นกินสุขอยู่ห่มสมเย็นดีคุณพ่อสิว่าอย่างไรล่ะพ่อ
อายอง หายละ เห็นปลากันไหน
ท่านว่าให้มาอยู่มาคำมาคูณ ให้อยู่เป็นสุขอยู่ ให้เชิญมาอยู่กับบ้านนี่แหละ ทางศาสนาพุทธแท้ก็มา ตั้งนะโมเป็นบ่ สามจบ
โอ้ ก็ถือว่าพวกเฮานี่เป็นศาสนาพุทธ ที่ตั้งนะโมนี่โอ้คือถือก็ถือเนาะแต่อันนี้แน่นอน ขาด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถือว่าละพ่อ
เชิญเลยเชิญเลย
กลับเอาขึ้นได้เอามา
รอบที่ 3 แล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้โอ้ได้เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ ต่อไปก็ เข้ามาทำพิธีด้านในนะคะ ในน้องช้างก็ยืนรอบเลยนะคะ ตอนนี้น้องช้างของเราก็ทานผลไม้กันแล้วนะคะ พี่เพชร น้องแม่ทองกวาวน้องมงคลนะคะ ยายดอกแก้วน้องขวัญ น้องน้ำเพชร น้องแอนนะคะคุณยายนวลจันทร์น้องแป้งนะคะ น้องกันดา โอ้หลายเชือกเลยค่ะแม่ควานก็ นะคะ <laughs> บ้านเพชรพลอยดูแคบไปเลยนะคะวันนี้ <laughs> สร้อยเพชรเอื้องหลวงนะคะแล้วก็น้องอายจะอยู่ตรงนี้นะคะ ภาพบรรยากาศนะคะเพื่อนชาวช้างก็ไปร่วมยินดีนะคะ
เอาจูก็เรียกขวัญกำลังใจ เรียกขวัญกำลังใจเอากับเจ้าภาพ
ผูกแขนให้แม่ควานนะคะแม่ควานเพชรพลอยนะคะคุณตาคุณยายนะคะ
จูเอา คือประเพณีสู่ให้นกว่านะแม่ก็ว่าตนประเพณี
เราก็เป็นประเพณีของเรานะคะ ผูกแขนนะคะให้พรนะคะเจ้าของงานนะคะตอนนี้
ว่าโตเนาะ คือประเพณีโบราณนะว่า
เป็นโบราณคนโบราณก็
พูดจูเอาปัญญาละวายก่อนวันเจ้า
เป็นมาแบบนี้นะคะประเพณีบ้านเราก็ทำกันแบบนี้นะคะ
เกิดสร้างให้กับสิริมงคล
ใช้ได้มัดแขนนะคะ รับขวัญนนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เพื่อน
ดูได้เป็นดูงานปัญญาละวายเอา
ที่มาร่วมงานนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ
สวมมงคลพระพุทธเจ้า
ก็ ยินดีมากๆเลยกับ
เราในสวมมงกุฎพระพุทธเจ้า
เจ้าของงานนะคะวันนี้ ยินดีด้วยค่ะ
อิติปิโสอิสีสีอิ
ค่ะ
สีสัพพุทธนะโมอิ
ค่ะ
อิอิมาพุทธโสอิอิโสธรรมพุทธปิติอิ
ค่ะ
นี่สวมมงกุฎ
ใส่เพชร จ้าจ้า สร้อยเพชรเอื้องหลวงน้องอายนะคะน้องอาย โอ้ยเห็นแต่เบอร์23ไหมเอ่ย จ้าหน่อยค่ะน้องอายจ้าหน่อยค่ะสร้อยเพชร โอ้วันนี้มาร่วมยินดีบ้านพี่เพชรน้องพลอยพี่พลอยน้องเพชรนะคะ
เอ้า ครับก็สวัสดีครับ พี่น้องควานช้างที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ขึ้นบ้านใหม่ของน้องเพชรครับ
โอ้และอีกหลายเชือกมากเลยนะคะก็ พื้นที่ก็ดูแคบไปเลยนะคะช้างก็ประมาณ20ตัวได้มั้งคะเนี่ย น่าจะประมาณ20ตัวนะคะตอนนี้ ค่ะตอนนี้ก็ให้น้องได้ทานแล้วนะคะผลไม้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาร่วมยินดีกับ พี่พลอยน้องเพชรนะคะวันนี้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ พี่สร้อยเพชรกับพี่เอื้องหลวงก็ดีใจด้วยนะคะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
ปวดบอกโอ้ยน้ำร้อนนี่
ก็พี่สร้อยเพชรกับพี่เอื้องหลวงก็ตอนนี้ก็ยังรอกันอีกต่อไปนะคะ
ว่าเลย
เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังสะสมคะแนน ยังไม่ได้เลยนะคะ ก็เข้ามา
ตัววะ
สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ย
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าพ่อกูให้กับเธอกูจ้า ที่ไปกูจ้ากูว่า